นี่ปันดี สวัสดีวันคูโอ้วันเพนและยังนี้เป็นวันรวย วันนี้ขอสวยได้ไหมจ๊ะจะวันมันมันหรือวันพังพังก็ happy จ้ากับสินค้าปังๆอีกเพียบเลย เจอดีที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ช็อปได้ทุกวันครบเพื่อทุกคน
กาแฟกระป๋อง ดี เซเว่น หอมกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดเข้มข้นกลมกล่อม
กาแฟ ทรี in วัน ดี เซเว่น หวานมันลงตัว อร่อยเหมือนกันทุกแก้ว
ดี เซเว่น
ดีเข้มโดน
จนหยดสุดท้าย
อร่อย
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกผู้พัน คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วย Nivea Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea Super C Plus Nivea is for skin
การก้าวสู่ความสำเร็จไม่ยากเท่ารักษาไว้ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส่วนผสม สิบเจ็ด ชนิด ใส่ใจตัวเองง่ายๆในทุกวัน Gold Double Cap
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take all.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ หรือจะชื่อแบบจิ้นๆ จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
อีกไม่นาน ดวงอาทิตย์จะขึ้นมาใหม่ อีกไม่นาน แสงเทียนจะดับไป อีกไม่นาน เธอจะหายเศร้าและเสียใจ